สวัสดียามเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยกเหมือนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศที่วัดก็เงียบนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะคะ แอดก็เพิ่งได้เข้าวัดนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่ามัวแต่ทำธุระนะคะ ไม่ทราบว่างวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมท่านใดพอจะโชคดีไปกับความฝันของหลวงตาบ้างไหมคะ เพราะว่าหลวงตาก็บอกตัวเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็บอก416นะคะ ท่านผู้ชมก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดหน้าตัดหลังก็คงจะโชคดีทั้งบนทั้งล่างนะคะ แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปถามหลวงตาดูนะคะ ว่างวดนี้หลวงตาจะฝันหรือยังนะคะ เพราะว่าความฝันของหลวงตาก็แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ วันนี้ก็จะเงียบหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมเอาไก่ขึ้นกุฏิแล้วเนี่ยนะคะก็ เดี๋ยวเราลองไปถามหลวงตาดูนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรโยม
ค่ะพอดีหลายต่อหลายท่านมากๆนะคะ ที่รอคอยตัวเลขความฝันของหลวงตาค่ะ
ยังไม่ได้เลยตอนนี้รอพระอย่างเดียว
อ๋อต้องรอวันพระใช่ไหมคะ
อาตมาจะนั่ง
อ๋อหลวงตาจะนั่งทางในเอาเนาะ
ทางในที่กับไหโบราณ
อ๋อค่ะ นั่งกับไหโบราณเนาะตรงไหโบราณ
ตรงนั้นแหละ
ก็งวดที่ผ่านมาแม่นมากๆค่ะหลวงตา
เข้าทางบนทางล่าง
ค่ะ
แต่คนไหนที่ตัดเอาก็ถูกคนไหนที่ไม่ตัดเอาซื้อเต็มซื้อแต่ซื้อสามตัวก็ไม่เอาไม่ถูก
จ้าแอดก็ซื้อแต่3ตัวค่ะหลวงตา416ค่ะ ไม่ได้ตัดเล่นค่ะ แล้วหลวงตาว่ามีคนโทรมาบอกเยอะใช่ไหมคะที่ว่าอ๋อ
เยอะ ที่เขาถูกที่เขาถูกอ่ะ
เขาถูกแล้วเขาโทรมาบอกหลวงตาใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อเช้าก็มีเมื่อคนมาจากจังหวัดนนท์โยมจากมาจากจังหวัดนนท์
อ๋อ มาจากจังหวัดนนท์เป็นผู้โชคดีใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อมาร่วมทำบุญใช่ไหมคะหลวงตา
ร่วมทำบุญเขาเอาอันนั้นมาให้อะไรเจลเอามาถวายอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ในลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เจล
อ๋อนี่นะคะ ท่านผู้ชมก็มีผู้โชคดีนะคะ มาจากจังหวัดนนทบุรีเนาะเอาเจลล้างมือมาถวายหลวงตาเนาะ
ล้างมือถวายหลวงตาให้ญาติโยมเขามาล้างมือล้างอะไรเวลาเขา
อ๋อค่ะ เวลาเข้าวัดก็แบ่งให้ญาติโยมล้างมือเนาะหลวงตาเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วหลวงตาว่าจะมีใครมานั่งเอาอีกคะหลวงตา
มีวันที่ 23เนี่ยวันพระ
วันที่ 23 วันพระเนาะ
เออ
คนที่ไหนคะหลวงตา
คนที่สังขะ
คนที่สังขะเนาะ
เออ
ใช่คนที่เอสมาเจอวันนั้นใช่ไหมคะหลวงตาโอ้
ใช่คนนั้นแหละ คน
แต่ว่าวันนั้นแอดก็มาไม่ทันเนาะ
เออ
เขามานั่งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่เขานั่งตรงนี้แหละ
หน้าไหเนาะแล้วก็
หน้าหายแล้วก็เข้า
อยู่ๆก็มีอาการ
มีอาการแบบ ไอ้ผีเข้าอ่ะ
ผีเข้าใช่ไหมคะ
แบบผีเข้าอ่ะ
อ๋อ
พูดไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
จากเขา
พูดภาษาอะไรพูดภาษาเทวดาหรือพูดอะไรไม่รู้อาตมาก็ฟังไม่ออก
คนมีเซนส์เนาะ
เออ
คุณพี่เขาเป็นคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ จะมาในวันที่ 23 อีกรอบนะคะ เพราะว่าเขาสื่อสารสัมผัสได้เนาะ
23 วันที่23มันจะถึงนี่แหละ
จ้าวันนี้วันที่ 19เนาะหลวงตาค่ะ
เออ เขาจะมาก็เราไปวัดเก่าด้วย
จะไปที่วัดร้าง
เออ
โอ้
มาเขามานี่ก่อน แล้ว ฉันเพลเสร็จไปนู่น
ค่ะเอฟจะไปด้วยค่ะหลวงตารอเอฟด้วยนะคะหลวงตา
เออ เออเออนั่นแหละเขาจะว่าเขาจะเอาไอ้ผลไม้ผลมือที่นั่นแหละ
เนาะ เนาะเพราะว่าคุณพี่เป็นคนสื่อสารสัมผัสได้นะคะแล้วก็
ศึกษาสัมผัสได้
จะไปนั่งเอาตัวเลขที่วัดร้างกลางป่านะคะ
ใช่
ก็ห้ามพลาดนะคะ ท่านผู้ชมในวันพระที่ 23 นะคะ แอดก็จะตามไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าก็จะพยายาม ไปตามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ
ถ้าใครอยากมาดูก็มาดูได้
อ๋อถ้าใครอยากมาดูก็มาได้เนาะหลวงตาเนาะ
เอามาได้วันที่23นี่นะ
วันพระที่ 23 เนาะ
เออ
จะมี คนมีเซนส์สื่อสารสัมผัสได้นะคะก็จะมานั่งเอาเลขนะคะ
เออ
ท่านผู้ชม ที่วัดร้างเนาะหลวงตา
ที่วัดร้างด้วยที่นี่ด้วย
ตรงไหโบราณด้วยเนาะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะตามเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม แต่วันนี้ก็จะมาส่องดูตัวเลขจากไหโบราณไปฝาก FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่า ตัวเลขจากหลวงตาก็ยังไม่ได้นะคะ ในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาส่องดูตัวเลขด้วยกันนะคะ ว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าหลวงตาก็ฝันเห็นไหโบราณนะคะ ก็ได้ตัวเลขจาก เจ้าของไหที่นำมาถวายนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะลองส่องดูนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับแอดนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรา ลองมาส่องตรงปากไหนะคะ ข้างๆนะคะ ไหโบราณก็ให้โชคแม่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ ก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีบุญวาสนาก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ แอดจะมาส่องให้กับ FC ทุกท่านส่องไปด้วยกันนะคะแล้วก็เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยค่ะ แบ่งปันโชคลาภนะคะท่านผู้ชม แล้วคนที่มาจากจังหวัดนนท์เขาเห็นตัวเลขไหมคะหลวงตา
เขายังว่าเอาวันพระ
เขาจะวันพระเขาจะมาอีกใช่ไหมคะ
เขาว่าจะโทรมา
อ๋อจะโทรมาถามหลวงตาใช่ไหมคะอ๋อแต่วันนี้มาก็ไม่ได้ตัวเลขเนาะหลวงตา
ไม่ได้ตัวเลข
ค่ะก็ เขาจะรอตัวเลขจากหลวงตาเนาะหลวงตาเนาะค่ะ
ใช่
นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แอดก็วันนี้มองไม่เห็นตัวเลขเลยนะคะ แอดก็มาส่งให้กับ FC ได้ส่องไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะส่องตรงปากไหให้ดูนะคะ เผื่อว่าจะมีตัวเลขนะคะ มืดมากๆนะคะท่านผู้ชมข้างในนะคะ ก็จะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะหันมาฝั่งนี้นะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็หลังจาก ส่องดูตัวเลขจากไหโบราณเสร็จนะคะแอดก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องดูจากก้อนหินนำโชคนะคะ ซึ่งก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะหยิบขึ้นมา หมุนให้ FC ได้ส่องไปด้วยกันนะคะ เนี่ยนะคะตรงจุดนี้แอดว่าเหมือนเลข6นะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นงองอนะคะ ม้วนๆค่ะ ถ้าในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น6กับ7นะคะท่านผู้ชมคะ ตรงดำๆตรงนี้นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าการส่องการมองก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะหมุนนะคะ แอดว่า6ชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลข7จะไม่ค่อยชัดเหมือนเลข6นะคะ ถ้ามองในกล้องจะมองไม่เห็นเลข 7 นะคะท่านผู้ชม ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะมองเห็นเป็น 6 กับ 7 นะคะ ตรงนี้เป็น 6 นะคะ ข้างหลังจะเป็นเลข 7 นะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆ 6 กับ 7 เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม หรือไม่ก็ 57 นะคะ ตรงที่แอดชี้ตรงนี้นะคะ 57 หรือไม่ก็ 67 นะคะ ก็มองเห็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าคนละที่นะคะ แอดคิดว่าก้อนหินน่าจะให้ตัวนี้นะคะ เอาดูไปดูมาขึ้นสามตัวนะคะท่านผู้ชม เหมือน 676 นะคะ ดูไปดูมาเห็นตัวเลขสามตัวค่ะ ตรงนี้เป็นเลข 6 ตรงกลางเป็นเลข 7 ข้างหลังเป็นเลข 6 อีกนะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น 676 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล้วนๆ นะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ